สอนคนกลัวผีให้ภาวนาจนจิตมีอภิญญา หลวงปู่สุวัจน์ สุวโจ ได้บันทึกไว้ดังนี้ สมัยก่อนท่านพระอาจารย์ฝั้น เมื่อเวลาไปพักภาวนา จำพรรษาอยู่ที่ใด ท่านให้ทำที่พักอาศัยชั่วคราว ไม่สร้างตั้งเป็นวัดเป็นวาอยู่ประจำเหมือนอย่างพระทุกวันนี้ ท่านมิอยู่ติดถิ่นติดฐาน ท่านทำตัวเหมือนนก ที่มีแต่ปีก บินไปจับที่ใดไม่มีรอยเท้าฉันนั้น เท่าที่สังเกต พระอาจารย์ฝั้น ท่านไปพักอยู่ที่ไหน เมื่อมีคนไปกราบนมัสการ หรือทำบุญให้ทาน อย่างไรก็ตาม ปกติ ท่านต้องเทศอบรมสั่งสอน ทั้งเด็กเล็ก หนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่ ท่านสอนทุกรายไปไม่เลือก ให้รู้จักคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณมารดาบิดา คุณอาจารย์ ให้หมั่นกราบไหว้พระ ภาวนา ระลึกเอาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ มาเป็นที่พึ่งทางใจของเรา ท่านอธิบายให้ผู้ฟังสำรวมจิตภาวนา ทำสมาธิไปด้วย จากนั้น ท่านก็ให้บริกรรมคำภาวนาว่า พุทโธ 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 คำเดียว ทำจิตให้สงบเบาสบาย หายทุกข์ หายยากลำบาก รำคาญไม่ฟุ้งซ่านวุ่นวาย เย็นสบายใจ ทุกคนติดอกติดใจ เกิดความเลื่อมใสในองค์ท่าน เคารพฝังแน่นอยู่ในใจ จนตลอดชีวิต มีตอนหนึ่ง ท่านอาจารย์ฝั้น ได้เล่าให้หลวงปู่สุวัจน์ฟังว่า ท่านได้ออกธุดงค์ ไปอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ได้ไปพักบำเพ็ญภาวนาอยู่ ที่ป่าระหว่างบ้านแห่งหนึ่ง เป็นบ้านหนองกอง บริเวณป่าที่พระธุดงค์มาพักภาวนา เดิมเป็นเสนาสนะป่าบ้านหนองกอง ในกาลต่อมา ได้สร้างเป็นวัดถาวร ในพระพุทธศาสนา คือวัดป่าบ้านหนองกอง ความสำคัญของวัดแห่งนี้ เคยเป็นวัดที่ท่านพระอาจารย์มั่น ธุดงค์มาปฏิบัติธรรม เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นธุดงค์จากไปที่อื่น ภายหลังมีพระศิษย์ขององค์ท่าน ได้จาริกมาพักเพื่อบำเพ็ญภาวนา ณ เสนาสนะป่าแห่งนี้ เป็นประจำมิได้ขาด ดังเช่น หลวงปู่ล่า วัดป่าบ้านนากิน อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี และหลวงปู่ฝั้นอาจาโรเป็นต้น จึงนับได้ว่าเป็นสถานที่มงคลแห่งหนึ่ง ชาวบ้านหนองกองจึงได้พร้อมใจกันพัฒนาให้กลายเป็นวัดขึ้นมา แต่ก็ไม่มีพระอยู่เป็นประจำ จึงได้มาขอพระจากหลวงปู่ขาวอนาโย ซึ่งท่านก็ได้มอบให้หลวงปู่เพียรวิริโย มาเป็นเจ้าอาวาส ในบ้านนั้นมีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ชื่อนางคำภู เธอมีความเลื่อมใสในพระอาจารย์ฝั้น ได้ออกไปทำบุญและฟังธรรม ท่านพร่ำสอนทุกวัน เธอมีนิสัยเป็นคนที่กลัวผีหลอกมาก เวลาค่ำคืน ถ้าได้ยินเสียงอะไรผิดแปลก ก็เกิดสะดุ้งหวาดกลัวว่าผีมาหลอก พระอาจารย์ท่านพยายามสอนให้เธอนั่งภาวนา เธอไม่กล้านั่งภาวนา โดยคิดว่า ถ้าเรานั่งแล้วเกิดเห็นผีปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวเป็นบ้า เพราะรักษาจิตไม่อยู่ ท่านสอนเท่าไหร่ก็ไม่อยากจะทำ ท่านอาจารย์ก็พยายามสอนทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง เธอตัดสินใจนั่งภาวนาทดลองดู โดยที่เธอได้คิดว่า พระอาจารย์ฝั้นท่านมีความเมตตา ได้มาอยู่สั่งสอนอนุเคราะห์เรา ท่านสอนชวนให้เราไหว้พระ แล้วนั่งภาวนาทุกวันทุกวัน เป็นอะไรก็ให้มันรู้ไป คืนนี้แหละ เราต้องนั่งภาวนาให้ได้ และค่ำคืนนั้นเอง เธอเข้าห้องสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์แผ่เมตตาให้แก่ตนเอง ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็เริ่มอธิษฐานจิต คิดบริกรรมทำภาวนา ระลึกพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ สามจบ แล้วให้ระลึกถึงพุทโธคำเดียว เธอมีความเพียร อดทนนั่งได้นานพอสมควร เวลาออกจากสมาธิแล้ว เธอรู้สึกมีความสบาย เบากายเบาใจ ตั้งแต่วันนั้นมา เธอก็นั่งภาวนาต่อเนื่องมาทุกวัน วันหนึ่ง เธอนั่งภาวนาไปสักพัก จิตก็เริ่มสงบ รวมลงไปสักหน่อย ก็เกิดนิมิต เห็นคนตายนอนอยู่ตรงหน้า นึกกลัว พอเตรียมตัวจะลุกขึ้น ผีก็เลื่อนมานอนทับขาอยู่บนตักไว้ ลุกขึ้นไม่ได้ จนใจที่จะคิดหาวิธีแก้ไขได้ และในทันทีทันใดนั้นเอง ผีก็กลับกลายหายเข้าไปในร่างตัวของเธอเอง เกิดมีความสว่างไสว มองเห็นหัวใจของเธอเอง สว่างไสวใสสะอาด เธอสามารถเห็นจิตใครๆเป็นอย่างไร เธอรู้หมด รู้ถึงใจของสัตว์เดรัจฉาน ตลอดถึงวิญญาณของสัตว์ในกามภูมิ จิตที่เคยมีความกลัวกลับหายไป กลายมาเป็นจิตที่กล้า หาผีตัวไหนที่จะก่อกวน หลอกให้หลงกลัวไม่มีอีกแล้ว เธอมีความสงบสุขสบาย เอิบอิ่มอยู่ด้วยความปิติตลอดคืน พอรุ่งเช้าวันใหม่ เวลาตอนบ่าย เธอออกไปฟังเทศน์ของพระอาจารย์เช่นเคย ท่านพระอาจารย์ได้สังเกตอากัปกิริยา ตั้งแต่เห็นเธอเดินเข้ามา มีหน้าตาเบิกบานเปล่งปลั่ง มีสติสำรวม นิ่มนวล นอบน้อม ตาแหลมคม จิตเที่ยงตรงองอาจ กิริยาท่าทางผิดเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมาก เวลานั้นท่านอาจารย์เป็นไข้ มีอาการไม่สบายมาก แต่ท่านพยายามทำใจให้เข้มแข็ง แสดงเหมือนกับท่านไม่ได้เป็นอะไร ออกมานั่งพูดจาปราศัย แล้วแสดงธรรมปฏิสันถานเหมือนปกติ พอท่านหยุดแสดงธรรม นางคำภูผู้รู้จิตใจของผู้อื่น ก็พูดขึ้นว่า แหม ดอกบัวของครูบาอาจารย์วันนี้ คือเหี่ยวหลายแท้ ดอกบัวหมายถึงหัวใจนะครับ ท่านอาจารย์ฝั้นจึงรีบถามเพราะแปลกใจว่า เป็นความจริงหรือ โยมรู้จิตใจอาตมาได้อย่างไร จริงค่ะ ท่านอาจารย์เป็นอย่างนั้นจริงๆ ดิฉันรู้ได้และเห็นได้ด้วยใจของดิฉันเอง ถึงใครไม่บอกก็รู้ได้ แม่คำภูตอบ จิตใจมันเป็นอย่างไร ก่อนที่จะได้เกิดความรู้ ความเห็นแจ้งจริงประจักษ์ขึ้นมาได้อย่างนี้ ไหนลองเล่าให้อาตมาฟังสิ นางคำภูจึงได้เล่าเรื่องที่เธอภาวนา ปรากฏเป็นนิมิต เห็นผีนอนตายอยู่ตรงหน้า ดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ให้ท่านอาจารย์ทราบ แล้วท่านพระอาจารย์ฝั้น ก็ได้เทศอธิบายต่อเติม ส่งเสริมให้มีกำลังใจ ให้มีสติ รักษาจิตใจให้ตั้งมั่น อยู่ในสมาธิอย่างมั่นคง อย่าให้หลงไปตามอารมณ์สัญญาวิปลาส เคลื่อนคลาดจากสมาธิ สติปัญญาให้น้อมจิตเข้ารู้ตัวอยู่เสมอ ท่านอาจารย์แสดงธรรมจบแล้ว โยมคำภูจึงได้กราบลากลับบ้าน ท่านพระอาจารย์ฝั้น คิดอยากจะลองจิตโยมคำภูดูสักครั้ง จึงได้เร่งประกอบความเพียรภาวนา ตั้งสติรักษาจิตให้สงบ พอจิตรวมสงบระงับ ดับทุกข์จากการเป็นไข้ได้แล้ว จิตมีความสว่างไสวปลอดโปร่ง เบาเนื้อเบาตัว สบายเป็นปกติแล้ว พอรุ่งขึ้นวันใหม่ เวลาบ่าย นางคำภูก็ออกมาฟังเทศน์ ของพระอาจารย์อีก วันนี้ท่านพระอาจารย์นอนคลุมผ้า ทำท่าเหมือนไม่อยากจะลุกมาต้อนรับ นางคำภูมาถึงแล้วกราบ และนั่งอยู่สักครู่หนึ่ง ชำเลืองตามองส่องไปยังท่านพระอาจารย์ อย่างแสดงให้เห็นว่า มีความเคารพและเลื่อมใสอย่างสุดอกสุดใจ แล้วกล่าวคำอุทานพูดขึ้นมาว่า ดอกบัวของท่านอาจารย์วันนี้ คือมาบานดีหลายแท้นอ ท่านพระอาจารย์ฝั้นนึกชมอยู่ในใจว่า โยมคำภูนี้ภาวนาเก่งจริง ทำความเพียรภาวนาได้ดี จนจิตมีอภิญญาแตกฉาน สามารถฉลาด รอบรู้จิตใจของผู้อื่นและสัตว์อื่นได้อย่างถูกต้อง ตามความเป็นจริง น้อยคนนักที่จะปฏิบัติภาวนาได้อย่างนี้ หาได้โดยไม่ง่ายนักเลย